ความสามารถพิเศษอะไรในวันนี้เป็นโชว์อะไรคะ
ประเพณีลอยกระทงตรงฝั่งน้ำ เป็นวัฒนธรรม มีค่าล้ำนำสมัย ถือกำเนิดแต่บางหลัง ครั้งสุโขทัย มีตำนานสลักไว้ในศิลา ว่าสนมนพมาศฉลาดคิด ได้ประดิษฐ์กระทงหลวงพวงบุปผา พระล่วงเจ้าพอพระทัยในกัลยา ได้ชื่อว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์นักคิดเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาแสงประดับ ชื่อเล่นชื่อน้องจันเจ้า อายุ แปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนประตูชัยค่ะ วันนี้หนูจะมารำเพลงฉุยฉายเบญจกายค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ฉุยฉายของเราด้วยค่ะ
เจ้า งปลอมกายให้ละเมียดละไม สีดานงลัก พระรามจะเห็น ตามไว้ จะ งน พระไทยให้อเลือ อลัก
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขเจ็ดของเราด้วยนะคะ กับการแสดง